พี่น้อง หลังจาก แล้วให้แล้วนะแล้วเกี่ยวเขาแล้วบัดนี้ช่างอึ่งก็สิลงไปไถกบเฟียงเป็นประจำทุกปี อันนี้ก็สิเตรียมรถด้วยพี่น้องเตรียมรถขึ้นไปไถกบเฟียง ไปจูงขึ้นเพิ่นๆเลยล่ะบัดนี้ บัดนี้ตัวแอลออน ตัวแอลออนตัวนี้ก็สิเอาตัว ตัวท็อปนี่แหละพี่น้องไปทดสอบเลยบัดนี้ แต่เบิ่งว่าเดี๋ยว เป็นจังไดเดี๋ยว สิถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง อีกทีหนึ่ง อันนี้เตรียมของก่อน
ขึ้นรถเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เทิงรถไถเทิงแอลออนนะครับแอลออนก็เป็นตัวท็อป ตัวท็อปซีออนนะครับ แล้วก็หัวหมู หัวหมูเอาไปสามตัวพี่น้อง เอาไปทดลองตัวใดดีก็สิใส่ตัวนั้นเนาะครับ